เจ็ดกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ บึงกาฬเนี่ยเมื่อคืนนี้มีฝนตกแล้วก็ตกไม่แรงครับน่าจะเป็น อิทธิพลของพายุ ยางินะครับซึ่งขณะนี้ภาพรวมของที่จังหวัดบึงกาฬนั้นก็ท้องฟ้ามืดครึ้มนะครับ น่าจะ ตกไปเรื่อยๆถึงขณะนี้ก็ยังตกแต่ว่าตกไม่แรงนะครับ เราก็จะพาท่านมาชมสภาพบรรยากาศหลังจากที่ได้ฝนตกและก่อนหน้านั้นได้รับแสงแดดมา สองสาม วันเต็มๆนะครับ เราก็ ภารกิจของเราเมื่อวานนี้นะครับเราก็ดำเนินการทำกองปุ๋ยหมักแต่ยังไม่เสร็จนะครับ อ่านี่คือสภาพของกองปุ๋ยหมักที่เราเอาหญ้ามากองกองกองไว้แล้วเราก็เอามูลวัวมูลควายใส่ไปแล้วเราก็เอาเศษอาหารนะครับที่เหลือจากบ้านเราเนี่ยเราเอามาหมักไว้ในถังก่อนหมักเสร็จแล้วเราก็เอาเศษอาหารเหล่านี้ละครับมาเทใส่กองปุ๋ยหมักได้เลย ขั้นตอนสุดท้ายนะครับเราก็จะเอาน้ำจุลินทรีย์ที่เราทำการขยายอยู่ในกระมังนั้นเต็มแล้วก็เอามาเทราดใส่ เมื่อเราเทราดใส่แล้วต่อไปเนี่ยจุลินทรีย์ต่างๆเขาก็จะทำหน้าที่ในการย่อยสลายอินทรีย์วัตถุต่างๆเหล่านี้เราจะใช้เวลาในการหมักก็ประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ วันนะครับกองปุ๋ยหมักเย็นแล้วเราก็จะนำมาใส่ตามต้นทุเรียนของเราเหล่านี้นะครับนี่คือร่องรอยของการที่เราเอาปุ๋ยหมักมาใส่เมื่อประมาณ เจ็ดแปด วันที่ผ่านมานะครับ ช่วงนี้ต้นทุเรียนของเราก็กำลังที่จะแตกยอดอ่อนออกมานะครับถือว่าเป็นใบที่สองประจำปีนี้ นะครับ เราก็จะลุ้นว่าใบสองนี้เขาจะแก่เขียวเข้ม ประมาณนู่นละครับ เดือนพฤศจิกายนน่าจะแก่เขียวเข้มเข้าสู่เดือนธันวาคมก็ได้อากาศหนาวมาความพร้อมมาถึงก็น่าจะได้ลุ้นการเอาดอกนี่ครับการใส่ปุ๋ยหมักทางดินของเราเราจะใส่เป็นวงกว้างรอบนอกแบบนี้นะครับ ถ้าหากว่ามีเยอะกว่านี้ก็ใส่เยอะกว่านี้ได้นะครับเรามี ยังไม่เยอะเราก็ใส่ไปพอประมาณก่อน แต่ว่าการที่จะทำให้ต้นเขาได้รับธาตุอาหารสมบูรณ์อยู่สม่ำเสมอนั้นก็คือการใช้น้ำหมักนะครับ น้ำหมักเนี่ยเราทำการพ่นไปทางดินทางกิ่งทางต้นได้เลย การให้น้ำหมักหรือว่าการพ่นน้ำหมักของเรานับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมเป็นต้นมานั้นเราดำเนินการพ่นน้ำหมักมาแล้วสามครั้งนะครับ เฉลี่ยก็สองวันสามวันต่อหนึ่งครั้งและเราก็จะทำการพ่นอีกก็โน่นแหละครับ อีกสองวันข้างหน้าเราจะทำการพ่นเพราะช่วงนี้มันมีฝนตกดูร่องรอยครับเมื่อคืนนี้มีฝนและมีลมนะครับจะเห็นว่าใบของทุเรียนนั้นพลิกกลับไปหลายต้นเลยครับ นี่ต้นนี้ก็เป็นต้นที่ได้ใบที่หนึ่งมาแล้วเรียบร้อยนะครับขณะนี้ก็รอลุ้นใบที่สองต่อไปโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ